พรุนที่ตลาดไม่เอานะจ๊ะทุกคน เห็นไหม ลูกๆ ใหญ่โตถึงหลาดไม่เอาแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย ก็ตัวเจอแมงแค่ตัวเดียวเอง ก็เลยไม่เอา เห็นไหม แค่ติดแมงไปตัวเดียวนี่พี่น้อง มันก็ไม่ผ่านแล้ว วันนี้ตั้งเก็บตั้งรับพี่น้องเอ้ย บีบเลยข้างในไม่ใช่มันเสียนะ แต่พอมีแมงสักตัวนี่เขาก็ไม่เอาเลยทีเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม นี่ลูกพรุนนะพี่น้อง ลูกพรุนจ้า ต้องพาไปบ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พาไปบ่ม พาไปบ่ม ในความสูงของรถ